สิ่งอื่นใดรถมือ 2 จะฟังก์ชันดีออปชั่นดีขนาดไหนต้อง confirm สภาพให้ก่อน เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไป คือ ก่อนหน้านี้นะครับรถ test ที่ผมได้มาเป็นปี 2020 หลายท่านอาจจะทราบดีผมขายไปประมาณ 10 กว่าคันละ แต่คันนี้เป็นรถบ้านปี 21 นะครับจดทะเบียนเมื่อ 22 กรกฎาคมนะครับ 22 กรกฎาคมปี 64 นะครับ 22 กรกฎาคมปี 64 ก็คือปีที่แล้วฉะนั้นแล้วเดือนหน้าคือครบ 1 ปีพอดีฉะนั้นแล้วรถคันนี้อยู่ 11 เดือนตีง่ายนะครับรถ 11 เดือน สภาพความเดิมแน่นอน นะครับ คือต้องคัดถ้ารถราคาขนาดนี้กล้าขายมือ2 ล้าน 5ก็ต้องแบบ กิฟ แน่นอน ใครที่สนใจอยากจะได้ TOYOTA FORTUNER 2.8 ตัวท็อปสุดเลยนะครับตัวท็อปสุดตัวแพงสุดของรุ่นณขณะนั้น สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี แน่นอนถ้าเห็นผมมานะครับผมก็ต้องอยู่กับการรีวิว TOYOTA FORTUNER ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับ Legender นะครับถ้านับตอนเปิดตัวตอนนั้นก็น่าจะเป็น ตอนเปิดตัวเขานะไม่ใช่ว่าทุกวันนี้มันแซงกันแล้วน่าจะเป็นรถ PPV ที่น่าจะแพงที่สุดนะครับแพงที่สุดที่ขายในเมืองไทยแล้วก็เป็นรถ PPV รถครอบครัวอเนกประสงค์ที่ เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลนะครับยังไม่มีแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนสามารถล้มนะครับล้มแชมป์ของ TOYOTA FORTUNER วันนี้ผมอยู่กับ ปี 2021 เลยเป็นตัวท็อปสุด 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็ถ้าหน้าตอนเปิดตัวที่ผมบอกว่าแพงที่สุดคือตอนนั้นคือ 1,839,000 ซึ่งแต่ทุกวันนี้ เอเวอเรสต์แซงไปแล้วแหละเพราะว่าตอนนั้นสมัยนั้นตอนที่เปิดตัวมาเอเวอเรสต์ยังอยู่ 1.799 อยู่แต่ทุกวันนี้เอเวอเรสต์เลย ล้าน 8กว่าไปแล้วนะถ้าเทียบกันเพราะผมไม่นับ GR Sport นะเพราะว่า GR Sport มันสั้นไปแค่2 ล้านอยู่แล้วนะเราเปรียบเทียบราคาให้ฟังเฉยๆพูดถึงว่าทำไมถึงกล้าเปิดราคานี้แล้วก็ฟังก์ชันออปชันเนี่ยต้องบอกว่าก็ จริงๆแล้วผมคิดว่าทาง Toyota เองก็มีมานานแล้วแหละเพิ่งจับเอามาใส่ในตัว Legender ซึ่งบางออปชันฟังก์ชันเองก็ยังกักไว้อยู่เช่นเดียวกันซึ่งแน่นอน Legender เองเนี่ยผมขาย ราคาเดียวกันทั้งหมดเลย นะครับที่ผมได้มาคือตัว 2.8 ขับ 4 ตัวท็อปสุดผมขายอยู่ 1,559,000 บาท 1,559,000 บาท แต่ที่สำคัญคันนี้เป็นรถปี 21 เลย แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถบ้าน เมื่อก่อนผมซื้อรถ test ของ Toyota Motor มาไม่สามารถขายเงินสดให้ได้ ต้องขายเงินผ่อนอย่างเดียวแต่สำหรับคันนี้สดได้ผ่อนได้นะครับ ไม่มีภาษีนะทางซื้อสดอันนี้คือจุดดีจุดแข็งของรถคันนี้เลยนะครับเรามาพูดถึง ฟังก์ชันออปชันแล้วก็สภาพ confirm ในเรื่องของบอดี้ความเดิมก่อนเพราะว่าอย่างตัวของ Legender เองก็ต้องว่าเปลี่ยนถือว่าเปลี่ยน part นะพวกหน้าพวกท้ายพวกอะไรเนี้ยถือว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับพวกล้อพวกอะไรก็เปลี่ยนใหม่ก็คือ ถ้าเป็น TRD ตัวเดิมก็ถือว่าตัด part ตัวเดิมออกไปเลยไม่มีร่องรอยเดิม เพราะรวมถึงกระจงลงกระจังหน้าพวกนี้รวมถึงไฟที่เป็น double projector Full LED นะครับดูสวยมากสวยมากแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยววิ่งอ่ะนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเขาเรียกอะไร sequential <laughs> ออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัด แต่ว่าเอาง่ายๆคือไฟเลี้ยววิ่งนี่แหละนะครับ ก็เป็น ฟังก์ชันที่ทาง Toyota เองเพิ่งให้มาแล้วก็ หลังโลโก้ตัวนี้นะครับสังเกตว่าตัว 2.8 มันจะเป็นตัวนูนใสๆแบบนี้ตัวหลังโลโก้นี้จะเป็นเรดาร์ซึ่งเพิ่งถูกเอามาใส่ในตัว Fortuner Legender ตัวท็อปสุดนี่แหละ ที่เป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่แบบถึงขั้นจุดหยุดนิ่งมาเหมือนกับ Corolla Altis ตัวใหม่ ก็ถือว่ายังพอได้ ยังพอได้นะครับเอาไว้ใส่ใน gen ใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอาไว้ใส่ใน gen ใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่สำหรับ Legender ก็นี่แหละให้มา เหนือสิ่งอื่นใดรถมือ 2 จะฟังก์ชันดีออปชันดีขนาดไหนต้อง confirm สภาพให้ก่อน เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไป คือ ก่อนหน้านี้นะครับรถ test ที่ผมได้มาเป็นปี 2020 หลายท่านอาจจะทราบดีผมขายไปประมาณ 10 กว่าคันละ แต่คันนี้เป็นรถบ้านปี 21 นะครับจดทะเบียนเมื่อ 22 กรกฎาคมนะครับ 22 กรกฎาคมปี 64 นะครับ 22 กรกฎาคมปี 64 ก็คือปีที่แล้วฉะนั้นแล้วเดือนหน้าคือครบ 1 ปีพอดีฉะนั้นแล้วรถคันนี้อยู่ 11 เดือนตีง่ายนะครับรถ 11 เดือน สภาพความเดิมแน่นอน นะครับ คือต้องคัดถ้ารถราคาขนาดนี้กล้าขายมือ2ล้าน5ก็ต้องแบบ กิฟ แน่นอน นะครับกิฟแน่นอนแล้วก็ต้องว่าบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้ก็มีการปรับแต่งนะครับปรับแต่งในเรื่องของความแรงและแรงบิดแรงม้าเพิ่มขึ้นจากตัวเดิมที่เป็นGD นะครับ GD FTV ตัวก่อนที่เป็น 177 นะครับบิด 450 ตัวนี้ก็จะเป็น 1 GD FTV High 2,755 cc 204 แรงม้าบิดมา 500 ตัวนี้ชันแล้ว แรงถูกใจอาจจะไม่ได้แรงสุดในบรรดารถ PPV บ้านเราแต่เท่านี้ก็สามารถที่จะนะครับเอามาพูดถึงแข่งขันในตลาดได้อะไรประมาณนี้ถามว่าใช้งานจริงๆไม่มีใครวิ่งอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าเดิมๆจริงเนี่ยไม่มีกล่องตัดไม่มีอะไร นะครับวิ่ง 200 สบายๆถ้าจะวิ่งกันขนาดนั้นนะแต่สำหรับใช้งานทั่วไปผมว่า100 กว่าๆ ก็โดนใบสั่งแล้ว นะครับนี่คือ พูดถึงข้อมูลความเดิมนะครับ body part ความเดิมแล้วก็ราคาที่ผมตั้งอยู่ 1.559 นะครับ 1.59 แล้วก็ที่สำคัญคือผมว่าที่ทางโตโยต้าไม่เลือกใช้โช้คค้ำฝาเนี่ยนะครับเพราะว่าด้วยฝากระโปรงที่มันหนักถ้าถามว่าใช้ติดบางคนไปติดโช้คก็ติดได้แต่ผมเห็นหลายคนติดมาคือมันชอบเสียเพราะว่าฝากระโปรงมันหนักเอาแบบ manual เนี่ยแข็งแรงทนทานดี เพราะต้องบอกว่าอย่างนี้นะผมไปอ่านหลายๆคอมเมนต์มาแล้วเขาบอกว่าแซวกันเล่นบอกว่า ด้วยการออกแบบ ของ วิศวกรของทางโตโยต้าเนี่ยคืออาจจะไม่เน้นว่าจะต้องเป็นรถที่มีออปชันเยอะแต่เน้นในเรื่องของว่าการใช้งานที่ไม่จุกจิกยืดอายุการใช้งานดูแลรักษาง่ายวันนั้นไม่แน่ใจว่าเขาปลอบใจตัวเองหรืออวยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มีคอมเมนต์แนวนี้ประมาณนี้เยอะซึ่งผมว่ามันเป็นข้อเท็จจริงเพราะทางโตโยต้าเองก็ เป็นอย่างนี้มาทุก gen แล้วก็ขายดีตลอด นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของเพราะว่าอย่างคืออาจจะเป็นคนไทยเราเองต้องการรถที่มันใช้งานทนทานไม่จุกจิกซึ่งในรถกลุ่มของโตโยต้าเองเนี่ยรวมถึง Fortuner ที่เป็นรถครอบครัวเองเนี่ยก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ นะครับอารมณ์อะไรการดูแลรักษาศูนย์บริการนะครับวารันตีศูนย์อะไรพวกนี้คือมั่นใจ แล้วก็พบปัญหาไม่เยอะนะไม่ใช่ว่าไม่พบปัญหาเลยนะพบปัญหาไม่เยอะถามว่าผ่านมาเกือบปีนึงตำหนิมีบ้างนะรถมือสองนะครับก็คือเล็กน้อยมากนะครับอาจจะเป็นรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ซึ่งผมไม่ทำสีแน่นอนเพราะคันนี้สีเดิมทุกชิ้นถ้าจะทำก็คือแต้มแต้มเอานะครับพวกนี้แต้มเอาขัดเอาแต้มเอาไม่ทำ นะครับเว้นแต่ว่าลูกค้าซื้อแล้วประสงค์ให้ทำก็ไม่ผิดนะครับแต่ให้ลูกค้าซื้อก่อนเพราะถ้าไม่ทำก่อนซื้อยังไงก็ไม่ได้ นะแล้วก็ล้อแม็กเป็นลายใหม่ นะครับเป็นลาย two-tone นะครับ เทาเทาตัดกับเทาดำเป็นแม็ก20 นิ้วเหมือนเดิมซีรีส์ยางเหมือนเดิมนะครับซีรีส์ยางเหมือนเดิมแล้วก็เป็นยางตรงปีเลยนะครับคือสัปดาห์ที่ 9 ปี 2021 คือตรงปีเลย265 50 R20 เป็นเกรดสเปคเดิมที่ติดในล้อของเจ้า TRD เพราะว่า ล้อของตัวท็อปของ Fortuner เองเนี่ยก็เลือกใช้แม็ก20 มาตั้งแต่ตัว ปี 16 แล้วแต่ปี 16 แล้ว แล้วก็มี Ford Everest บางตัวหนึ่งที่เป็น 20 ว่าผมจำไม่ผิดนะอีกตัวหนึ่งพวกที่เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งอย่าง Pajero เองก็จะเป็นแม็ก17 หรือ 18 ประมาณนี้นะครับมีแค่หลักๆผมเห็นจำได้แค่ 2 แบรนด์ที่เป็นใช้แม็ก20 นิ้ว เนี่ยสังเกตว่าเปลี่ยน part ด้านหน้านะครับล้อแล้วก็ภายในนะครับภายในทรงเบาะโอเคละรูปทรงเบาะอาจจะเป็น part ตัวเดิม แต่ว่ามีการปรับจากสีดำแดงที่เป็นตัวท็อปใน TRD เป็นสี ดำเทา นะครับไม่ใช่สีครีมอะนะครับสีเทาสีครีมไม่ใช่สีขาวนะอะไรคนอาจจะมองว่าเป็นสีขาวคือ มันเปื้อนบ่ซ้อมันไม่ได้เปื้อนนะครับมันเป็นสีเทาโทนสีเทานะครับไม่ใช่สีขาวเพราะอะไรคนว่าจะบอกว่าเป็นดำขาวไม่ใช่แต่ถ้าเป็นดำแดงต้องเป็นตัว 2.4 ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสองข้างนะครับเบาะไฟฟ้าสองข้างพอเปิดตัวมาแรกๆขนาดตัวแพงสุดอย่าง TRD 1.78 ล้าน 79 ตอนนั้นยังให้เบาะมาไฟฟ้ามาข้างเดียว นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน ออปชันภายในเราต้องพูดถึงหน่อยเพราะว่ามีการปรับแต่งปรับเปลี่ยนอยู่หลายภาคส่วนด้วยกัน หลายภาคส่วนด้วยกัน คือ เขาก็ค่อยๆพัฒนาตามมากกว่านะครับค่อยๆใส่มาตาม บรรดาคู่แข่งในตลาดรถแต่เพียงแต่ว่า นะครับอาจจะไม่ได้ใส่มาหมดในทีเดียวเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเทคโนโลยีของ Toyota เองก็ไม่น่าจะเป็น2รองใคร นะครับเลขไมล์อยู่ 19,000 โล 19,607 กิโลเมตร คันนี้ซื้อสดไม่แวตและที่สำคัญคือคันนี้เจ้าของเดิมซื้อเงินสดมา เล่มสวยมาก นะครับเล่มสวยมากกุญแจครบเล่มไม่ผ่านไฟแนนซ์เลยนะครับเล่มยังเป็นระดับที่1คือจดทะเบียนเป็นระดับที่1เลยไม่ผ่านไฟแนนซ์หน้า18นี่ใสสะอาดมากนะครับตอนนี้ผมกำลังดำเนินการย้ายเข้าจังหวัดอุบลอยู่นะครับหรือถ้าใครต้องการซื้อสดใช้ป้ายจังหวัดไหนก็บอกมาได้เลยมาดูนะครับนอกจากสภาพดีไมล์น้อยนะปี 21 แท้ไม่มีลากจด มาดูฟังก์ชันก็เนี่ยนะครับตัว Adaptive คือถามว่าผมเคยมันก็ใช้งานได้ดีปกติแล้ว cruise control ของ Toyota เองเนี่ยใช้งานได้ง่ายไม่ซับซ้อน เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงจุดหยุดนิ่ง คือคุณต้องเบรกเองอยู่ ไม่เบรกเองนี่จิ้มท้ายเขาแน่นอน แล้วก็ระบบ surround ระบบเครื่องเสียงก็ยังเลือกใช้ของ JBL เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือจอจากเดิมเป็น 7มาเป็น 9 แล้วก็พูดง่ายๆคือเพิ่งจะมีมาพวกระบบนะครับ ระบบกล้องรอบโค้งรอบคันพวกนี้นะครับนะก็เพิ่งได้มา นะครับเพิ่งได้มาพวก กล้องรอบคัน ซึ่งเราอาจจะแปลกใจในตั้งแต่สมัยยุคของ ปาเจโร่ออกตัวใหม่ๆ ตั้งแต่ปี 15-16 ซึ่ง Legender เพิ่งมาปี 2020 ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันออปชันใหม่ที่ได้มานะครับแฟนคลับ Toyota เองก็จะได้ไม่เสียใจผิดหวัง แล้วก็ Wireless Charger นะครับที่ชาร์จไร้สายมีให้นะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาชาร์จก็เปิดตรงนี้ผมสาธิตไปหลายหลายคลิปแล้วเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับระบบเคลื่อน4ล้อ DAC ระบบลงเขานะครับทดกำลัง แล้วก็ Eco Mode Normal แล้วก็โหมด Sport ก็พูดง่ายๆคือโหมดประหยัดโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดสปอร์ตก็คือทดแทนเหมือนกับ power นะครับปุ่ม power ก็คือทดแทนประมาณว่าเหมือนกับคันเร่งไฟฟ้า ดึงกำลังเครื่องยนต์ให้มันเต็มสมรรถนะ ซึ่งพูดง่ายๆคือ0ถึง100เนี่ยถ้าวิ่งกันจริงๆ รุ่นนี้อยู่ประมาณ10 วิ ไม่เกิน นะครับประมาณนี้ประมาณ 10 วิ บางคนก็ 12 แต่ผมลองขับประมาณ10 วิได้ จากหยุดนิ่งแล้วเหยียบคันเร่งไปเนี่ยนะครับระบบ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด นะครับ204 แรงม้าบิด 500 ผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานในบ้านเรา นี่คือ ที่ทาง Legender ให้มา และก็ผมอยากพูดถึง เพราะว่ามันไม่เคยมีมาก่อน ปกติแล้ว Fortuner เองผมก็จะไม่ได้พูดถึงออปชันเยอะ ที่พูดใน Legender เพราะว่ามันไม่มีมาก่อน มันจะเพิ่งจะมีมานี่เอง ถึงแม้ว่าหลาย ๆ จุดหลาย ๆ อย่างอาจจะแบบ ยังไม่ได้perfect เหมือนกับ คู่แข่งในตลาด แต่ก็ยังขายได้นะครับ ขายได้ขายดี ราคานี้ก็น่าจะเร้าใจใครหลายคนเลยที่เล่นหาอยู่ แล้วก็บางคนอาจจะจองอยู่ยังไม่ได้รถใหม่เงี้ยก็มาแบ่งใจมาทางรถมือสองสภาพกิ๊บๆเลยนะวิ่งอยู่หมื่นกว่าโล ราคาก็หายไปประมาณสัก300,000นะครับ ราคาก็หายไปประมาณสัก300,000ประมาณนี้นะครับ ภายนอกภายในก็ยังสวยเดิมกิ๊บๆแล้วก็เพิ่มเติมคือมีพรมเข้ารูปให้ด้วย มีพรมเข้ารูปให้รูปให้ด้วย 1.55 1,559,000 บาทนะครับ วารันตีก็ยังอยู่ครบ ใครที่สนใจก็พูดง่ายๆคือครบปีหนึ่งปีหนึ่งเดือนหน้าก็เหลือวารันตีอีก ถ้าเขาเปิดวารันตีแสนโลก็เหลืออีก 2 ปีเต็มๆ ขับขี่สบายใจนะครับ เป็นรถที่ มือ 2 ที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็สภาพที่สอศักดาคัดมาผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเพราะว่าFortuner เองถือว่าเป็น Product Champion ของเราเลยนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งที่ ให้มาก็คือ อาจจะคุ้นเห็นแล้วล่ะเราเคยเห็นตั้งแต่เอเวอเรสต์ตัวนู้นแล้วตั้งแต่ปี 15-16 แต่มาปี 2021 ก็ ทาง Fortuner ให้มานะครับก็คือตัว Kick Sensor นะครับ Kick Sensor อยู่ตรงนี้เลย คือมันต้องเตะโดนนะพูดง่ายๆมันต้องเตะโดน มันต้องเตะโดน เนี่ยนะครับ เนี่ย ถ้าเตะไม่โดนเตะไงก็ไม่ออกนะครับเพราะว่าบางคนเองเนี่ย คือเตะไม่ตรงมันเตะไม่ตรงจุดแต่ผมอะเตะเป็นประจำอยู่แล้ว เตะ <laughs> เป็นประจำอยู่แล้วคือมันต้องเตะโดนตุ่มเซ็นเซอร์มัน เนี่ยมันจะดังติ๊ด นะครับ แล้วก็จะมีระบบกันหนีบ นะครับนะมีระบบกันหนีบให้ใช้แล้ว ไม่ต้องไปผลักไปดันหรือไปตกใจกลัวเพราะว่าบางทีด้วยระบบนะครับที่เซตค่ามาจากโรงงานถ้าเราใช้ แบบไม่ทันใจนะมันอาจจะปิดเปิดช้าไปผลักไปดันช่วยเขาเนี่ยมันจะทำให้ระบบมันค้างซึ่งมันก็ต้องไป reset อีกเดี๋ยวถ้าทำไม่เป็นอีกมันก็จะเป็นว่า Legender ทำมาไม่ดีเลย Fortuner ทำมาไม่ดีเลยซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ประสบปัญหาเรื่องประตูท้าย เกือบหลายคนนะเกือบเกิน 90% นะที่ต้องโทรกลับมาให้แก้ไขหน้าหลังสวยเดิม นะครับหน้าหลังสวยเดิมก็เห็นไหมเบาะ พวกนี้นะครับใส่แบบนี้ กันบางของนะครับ ผมเข้ารูปตรงรุ่นเลย ซึ่งก็ช่วยให้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้นเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์3ตอนซึ่ง รอดูว่า เจนต่อไป Fortuner จะยังคงใช้ตัวนี้อยู่ไหมหรือจะเป็นแบบพับไฟฟ้าเหมือนกับรุ่นพี่ใหญ่ในตัว LC 100 LC 200 LC 300นะครับรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเราก็ คอยติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไหมแต่ตัวนี้คือมันเป็น signature เป็นเอกลักษณ์ของเขา ใครที่สนใจอยากจะได้ Toyota Fortuner 2.8 ตัวท็อปสุดเลยนะครับตัวท็อปสุดตัวแพงสุดของรุ่นณขณะนั้น ผมขาย 1,559,000 บาทวิ่งอยู่ 19,000 กิโลรถปี 2021 นะครับฟังก์ชันออปชั่นครบตัว full ตัวแพงสุด ที่สำคัญซื้อสดไม่มี VAT รถบ้านผมบอกแล้วนะครับรถบุคคลธรรมดาไม่ใช่รถนิติบุคคลเหมือนกับที่ผมซื้อมาในตัว รถ test ของ Toyota Motor เพราะว่าตอนนั้นผมขายเงินสดให้ไม่ได้จริงๆผมก็เลยไปเฟ้นหารถที่โอเคละบางคนมีกำลังที่จะซื้อสดแล้วมันคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับไม่ต้องไปเสียภาษีซ้ำซ้อน มาที่มงคลอุบลราชธานีไม่ผิดหวังคันนี้ส.ศักดา confirm ให้เรียบร้อย confirm ให้เรียบร้อยพร้อมซื้อพร้อมส่งมอบทั่วประเทศนะครับสภาพอย่างนี้ไม่ต้องเดินทางมาดูรถนะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลย นะครับเอกสารครบๆอ่ะกุญแจสำรองเล่มพร้อมโอนหมดทุกอย่างหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้แบบ ท่วมๆนะครับจะดาวหรือไม่ดาวแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับฝากติดตามฝากไลค์ subscribe และกดแชร์นะครับทุกช่องทางที่เรารีวิวไม่ว่าจะเป็น Facebook เอง YouTube เอง TikTok เองนะครับทุกช่องทางที่เป็นช่อง Official ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับฝาก Follow ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วก็จะมีคลิปดีๆรถมือ 2 เข้าใหม่นะครับมีหลายจุดนอกจากที่เราจะรีวิวขายอาจจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันในหลายคลิปในหลายช่องทางฝากติดตามเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ส.ศักดากับ Fortuner Legender นะครับปี 2021 ตัวท็อปสุด 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ไมล์ 19,000 กิโล 1,559,000 บาท สวัสดีครับ